มาร่วมงานครั้งนี้ด้วย
ก็ดีใจครับที่ยังมีคนที่เชียร์อยู่อย่างเหนียวแน่นอยู่พอสมควร ก็ให้กำลังใจนะครับ เพราะว่าปีฤดูกาลที่แล้วต้องถือว่าเลวร้ายสุดๆฤดูกาลหนึ่งครับ แต่ว่าขอบคุณที่ยังเหนียวแน่นกันอยู่
มีคนไทยเชียร์เยอะก็ทั้งประเทศก็น่าจะประมาณ 300-400 คนนะครับที่เชียร์ Newcastle ในประเทศไทยก็ผมก็รู้สึกว่า ภูมิใจครับดีใจ ภูมิใจไม่ได้ไม่ใช่ทีมผมนะมันทีมทุกคนนะผมดีใจดีใจ อย่างน้อยในเวลาทีมกูแพ้เนี่ยแม่งก็ยังมีอีกหลายพันคนที่เจ็บเหมือนกู กูยังไม่เหงาเดียวดายทีมตกชั้นกูก็ไม่ร้องไห้คนเดียว กูละเศร้า ทีมอะไรก็ไม่รู้แม่งขึ้นขึ้นลงลงชนะแมตช์แพ้แมตช์ชนะแมตช์แพ้แมตช์ชนะทีมใหญ่ไปแพ้ทีมเล็กชนะทีมเล็กไปแพ้ทีมใหญ่ทีมแม่งตกชั้นด้วยแม่งตกชั้นจนแม่งผมแม่งเลยดีแล้วแม่งขึ้นมาทัน
Newcastle united จบฤดูกาลที่แล้วแบบหัวเลี้ยวหัวต่อ ต้องลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้ายเลยทีเดียว แต่สำหรับฤดูกาลที่จะถึงนี้มีการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะพอสมควร ตั้งแต่ผู้จัดการทีม สตาฟโค้ชและผู้เล่นหน้าใหม่ๆ
หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่สนุกนะครับ หลายทีมคงจะได้มีลุ้นให้ดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว แล้วก็อยากให้การ ชิงแชมป์มันมีความสูสีจะได้ติดตามลุ้นกันจนแมตช์สุดท้ายครับ
อ๋อเชียร์ Newcastle นี่คือ ต้องบอกก่อนเลยว่า เชียร์เป็นพักๆครับ เชียร์เป็นพักๆเพราะว่าทีมนี้มันเชียร์ตลอดแล้วมันก็จะสร้างความเครียดให้คนเรานะครับเพราะว่ามันเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะ น่าหมั่นเขี้ยวนะครับ เขาทีมไหนก็ไปไหนตอนไหนแล้วใครมีตังค์ไหว้ทีมมาซื้อทีมผมที่นะผมจะได้บ้าคลั่งแบบคนอื่นบ้าง
ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เหล่าแฟน Newcastle ก็มีความสุขที่ได้เชียร์ทีมรักในทุกสัปดาห์ ติดตามและร่วมเชียร์แฟน Newcastle ได้ที่ Facebook NUFCTH Sutthiphong Sri-anksorn เนชั่นทีวี รายงาน